สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆท่านครับ วันนี้อาจารย์แอ๊ดคารามายมีสามตัวตรงมาฝากนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะวัดดวงสามตัวตรงๆไม่ต้องโต๊ดกันเลยครับ เอ่อเอามาให้ทดลองให้ดูเฉยๆก่อนก็ได้ครับ หรือถ้าจะเล่นตัวละหนึ่งบาทนี่ ก็หกสิบตัวครับ บาทละห้าร้อยหกสิบตัวหกสิบบาท ถ้าถูกก็ได้ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยสี่สิบ หรือจะเล่นตัวละสองบาทก็จะได้ประมาณ เก้าร้อยนะ หรือถ้าพูดถึงเล่นตัวละสิบบาท สิบบาทนี่ บาทละห้าร้อยสิบบาทก็ห้าพันนะครับ สิบบาทก็ห้าพันต้นทุนก็ประมาณ หกร้อยบาท ถูกถ้าสมมติว่าถูกตรงๆ สิบบาทห้าพัน อ่า นะครับ เล่นตัวละสิบบาทก็ตกหกร้อยบาท ห้าพันก็ได้กำไรสี่พัน กว่าบาทนะครับ บางท่านก็มีลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ นะวิเคราะห์ดูครับ เอามาให้ เอฟ ซี ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้อาจารย์นะครับก็ เอาไป เล่นแบบลงทุนครับ แบบธุรกิจเลย วัดดวงนี่กินมันยาก ก็เล่นแบบธุรกิจก็ได้ครับ แต่ห้อง วี ไอ พี อาจารย์คัดให้น้อยชุดกว่านี้นะครับ มีไม่กี่ชุด ตอนนี้ทำสามตัวตรงๆเป็นมาตรฐานไปเลยครับ เพื่อจะได้ถูกกันเน้นๆเนื้อครับ ปรับปรุง ระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ จัดทำมาให้ท่านได้พิสูจน์ แล้วก็ วัดดวงกันหรือว่าดูเฉยๆไปก่อนหรือเล่นตัวละบาทไปก่อนครับเซิร์ฟเซิร์ฟเอา เนี่ยครับทั้งหมดนี่ก็ ดูนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะขยายให้ ตรงนี้นะ เนี่ยทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับ หกสิบสี่ชุด จากที่ อ่า อาจารย์ทำมาให้ นะครับนี่นะ จากทั้งหมดที่เป็นหลักร้อยนะเอาแบบ สูตรที่เดินดีมาให้ดูนะครับเนี่ยอย่าลืมนะครับอาจารย์ยังคิดถึงสมาชิกทุกท่านเป็นห่วงทุกคนอยู่เสมอครับ ตอนนี้ก็เลยทำแบบสามตัวตรงมา ให้กันนะครับ เอาไปวัดดวงกันดูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว โอกาสดียังไงถูกบ่อยๆก็จะจัดทำให้ ประมาณหกสิบชุด หรือแล้วแต่มากน้อยตามนี้ครับ ให้เล่นตรงๆครับไม่ต้องโต๊ดเลย เล่นสิบบาท หรือว่าตัวละบาทสองบาทนี่ ก็ยังได้กำไรนะครับถ้าหวยเข้าเนี่ย อาจารย์คัดมาจากสูตรที่ สุดยอดครับ เอามาแบ่งปันนะครับ แฟนพันธุ์แท้ของอาจารย์ที่เป็น วี ไอ พี เก่า วี ไอ พี ใหม่ๆ วี ไอ พี เก่าที่หลุดไปแล้วนะครับ อาจารย์ยังเป็นห่วงทุกท่านเสมอ ดูกันชัดๆครับตรงนี้ นี่มาจากไหนยังไงนี่ก็ This is three straight up of Thai lottery by อาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ เนี่ย จดกันให้เต็มๆครับไปดูตามนี้เลยนะ เมื่อกี้สูตรก็ให้ดูแล้วทั้งหมด แต่ไม่ดูสถิติครับมันยาวเยอะ ตอนนี้ก็ให้ดูเลขเด็ดกันไปนะครับ เอาไปวัดดวงกัน มองเห็นไหมครับ อ่า หกสิบชุดนะครับ ตามนี้คงเห็นแล้วนะ อาจารย์ทำมาให้ดูนะครับก็ จด หรือก็แคปหน้าจอก็ได้ครับแล้วก็ เอาไว้ดูเข้าหรือไม่ ยังไงก็ คอยติดตามนะครับ อาจารย์เป็นห่วงทุกท่านเสมอครับ เล่นตรงๆครับไม่ต้องโต๊ดเลย ก็จัดทำเป็นระบบสามตัวตรง มี มีเบิ้ลด้วยนะ อ่าโอเคนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ